สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ นานๆเจอกันที มาพบมาพ้อกันอีกครั้ง วันนี้เราก็มาเลาะป่าคือเก่า โอ้ย เห็ดน้ำหมาก โอ้ เห็ดดิน พ้อเห็ดดินจ้า มาเก็บเห็ดกัน ป่าชุ่มดีอยู่นะ แต่ว่าเรายังไม่ทันได้เจอเห็ดกันเลย มีอะไรเราก็เอา <laughs> ต้นผักอีหลอก เก็บไปแกงใส่นำกัน พามาชมป่า เห็ดก็เป็นตาออกดีดี แต่ยังไม่เห็นเกิด เห็ดปวกไก่น้อยก็ออกจนเฒ่า ที่อื่นเขาเกิดกันเยอะแยะ แต่ว่าป่านี้ออกสุดท้ายหมู่ ส่วนมากมื้อนี้บ่ได้เอาเสียมมานำจ้ะ เสียมมา ฮู้บ่ว่าเอามาเฮ็ดหยัง ก่นกิโนน มีกิโนนก็ก่น อันนี้ยังเป็นธรรมชาติอยู่เลย เขาเจ้าเผาขี้ยาง เอาน้ำมันไปเฮ็ดอันนั้น เอาไปทำกระบอง จุดไฟ เอาไปผสมกับไม้ค้อนดอก ที่มันดอกๆ มากับเจ้าโลป่วน <laughs> พามาเลาะ เห็ดอะไร เจอเห็ดอะไรกัน เห็ดไข่ อ้ายวะ เห็ดไข่ ส่วนมากบ่ค่อยได้เคลียร์ มันเกิดขึ้นมันก็เห็นโลด ดอกใดเพิ่นอยากเมือนำ เพิ่นก็เห็น
หอมอยู่เด้อล่ะแม่นอยู่
ฮะ
หอมอยู่
แม่น โอ้โห สวย สวยมากเลย สวยงาม เห็ดที่กินไม่ได้ แต่ว่าดอกสวย สวยงาม กินไม่ได้นะเนี่ย ดอกสวยงามมากเลย โพนก็เป็นตาเกิดเห็ดไข่พะโล้ ปาดติโธ่ เกิดแต่ยามใด บ่เห็ด เกิดแต่ยามใดจนเฒ่าวะ บ่ละดอก ดอกพ่อดอกแม่เพิ่น ลูกเต้าบ่ทันได้เกิด ลุ้นลุ้นลุ้นกันวันนี้ จะได้เห็ดไปอ๋อไปแกงบ่ คนอื่นเขาเจ้าได้จะไปเป็นตา เจอเห็ดไหมโล หืม เจอเห็ดไหม <laughs> ไอ้โลมีความสุขกับเพื่อน มีความสุขกับเพื่อนเลย ไป หาเลาะเบิ่งโลไป จะมีอีกไหม เก็บเอาพี่ ผักอีรอกก็มี เอิ้นบักโลไว้แน่ เราสิไปเฮาเพิ่นเด้ ไหน เห็ดอะไร เห็ดอะไรพี่
เอาอยู่บ่
เอา ได้อยู่
ไป
พอได้อยู่ ดอกหนึ่งสองดอกเติมกันไป ฟ้าก็ซุ่มดีอยู่ แต่ว่าเห็ดยังไม่ทันได้เกิดเท่าไหร่ หนาม หนามนะพี่น้อง หม่นบ่เบิ่ง หนามกัดเข้ากอหัว ไป เดินนำหน้าเลย เดินนำหน้าเลย บ้านตุ่มโมบกะหลาย ถ้ามันออกมันก็สิเก็บม่วนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ได้เห็ด ดอกเฒ่ามันแม่นบ่
จูมดอกหนึ่ง มันก็ดอกบานดอกหนึ่ง
มันก็ออกไปนำหมู่นี่ หาแม่โล ย่างไปย่างมากับพ้อพี่น้อง เจ้าว่าเห็ดอีหยัง เจ้าว่าเห็ดอะไร ข้อยเอิ้นเห็ดเกีย เห็ดขี้เถ้า บ่เพิ่นเอิ้นหนามเป็นขี้เถ้า แกงหวานคือกัน เพิ่นก็อยากเกิดอยู่ เห็ดก็ได้ เจอแล้ว เพิ่งจะเจอ บริเวณแถวนี้เคยออก ป่าบริเวณนี้เคยเกิดเห็ดระโงก แต่เห็ดยังไม่เกิด เขาพ้อต้นอีหลอกอีกแล้วพี่น้อง ผักอีหลอกอีกแล้ว อร่อยนะ แถวนี้แหละเห็ดระโงกเหลืองเกิดดี เก็บผัก ไม่มีเห็ดก็เก็บผัก จักหน่อยจะสิออก อันนี้เป็นทางเล็กๆ มอไซค์เข้ามาได้ ยามเพิ่นเกิดเพิ่นก็เกิดไปเมิดอันนั้นมื้อนี้ ป่านะมื้อนี้ ป่ากอเห็ดกอก็เกิด กกยาง เกิดดี ถ้าเพิ่นเกิดเพิ่นก็เกิดไปนำมื้อนี้นะ แต่นี้ยังไม่ทันได้เกิด อยากออกรุ่นหมู่อยู่ มารีวิวป่าให้ดู ไหน หันหน้าสิ เห็ดอะไรนะ โอ้โห ดอกสวยมาก สวยมากเลย
นี่กินน้ำได้บ่
ธรรมชาติสร้างมา เขี้ยใหม่ ก็คือนางเฝ้ากะละบาน <laughs> มันเฝ้ากันแล้ว สิได้ไปเอาบักยางคือว่า บักยาง ไป เดินต่อ ป่าบริเวณนี้ก็เคยเกิดเห็ดละโงกขาว เป็นหมู่เป็นหมู่ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เกิดเลย ยังบ่ได้เห็นเห็ดหยังเลยพี่น้อง มื้อนี้คือสิได้ไปอออยู่ติ พามาชมป่า อยู่บ้านว่างๆ ยังไม่ได้ทำอะไร หาเลาะป่า ให้ชื่นฉ่ำหัวใจสักก่อน หาเห็ดผึ้ง มีดอกเดียวดอกใหญ่ซะด้วย หาเห็ดผึ้งก็นะ เห็นดอกเดียว
ฮะ
เห็นดอกเดียวนี่
นี่ฟังยัง มันสิมีดอกเดียว
ขากลับ ได้หยัง ได้บักยาง ยาง กินบักยางนะพี่น้องบัดนี้ กินบักยาง
หวานบ่ขึ้นมันน่ะบ่ เออ
ชิมดูหวานไหม
เรือ หาบ่
<laughs> มาเบิ่งโพน โพนเห็ดไข่ มีสักดอกไหมเนี่ย ปลากับบ่ได้เอาคัก ส่วนมากเขาเจ้าสิมาไต่เอา ส่วนมากเขาจะมาไต่เอากลางคืน ไม่เห็น ไม่เห็นเลย งวดนี้ไม่ได้ งวดหน้าเอาใหม่ มาเลาะใหม่
ห้องหนังเขาได้ยิน
บักยาง
เอาเคี่ยวตำ
หาทางลงให้ทำไมพี่น้อง ขึ้นได้ลงบ่ได้ได้บ่านี้
โดดลงมาแล้ว
มันบ่แม่นลิง ความอยาก <laughs>
กระล่องมือนั่นโดดมาที่ปากไม่ทุกสูงแล้วหนุ่ม
ความอยาก เฮ็ดให้ขึ้นคุกไหม
โดดลงมา ถ้าเป็นคนหลังไม่ตาย ไม่บอกคุก
บางอย่างเต็ม
คู่บักโลแลนเป็นป้วนๆนี้ กระรอกมันอยู่อุ้ม มันอยู่งาไผ่มันอยู่อุ้มไผ่
ไป
เลาะหลุม ทางลง พักบุ้ง
หาทางลงทำแม่ ลงใส่บานนี้
โดดมาที่ทางยอดเข้ามากินห้อย
ไป
ห้อยกินครับนี่
ได้เวลาเมียหรอวะหิวไอ้ ผลงาน ไป
ขนม
อือฮึ กลับบ้านกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชม เฮ้ย ดนๆได้ออกกำลังกายพู้นนะบดขึ้น จักสูงบ่สูง อยากกินก็ต้องปีนเอง อายผู้ใหญ่อายขึ้นบ่ได้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยค่ะ